โอ้ หมดไปแล้วสำหรับยกที่หนึ่งนะคะ
ผมไม่คิดเลยว่า
อะไรคะ
หลายวันแล้วเราไม่ได้เจอกันนะฮะ
ค่ะ
ไม่คิดว่าวันนี้ เรามาเจอกันพี่จะต้องเสียน้ำเยอะมากเลย น้ำเหงื่อ น้ำเหงื่อ
เหงื่อเนาะ ว่าเอาอันไหมนะ
โอ้ จนเหงื่อหน่อยเหงื่อยังเหลือ
เออ โอ้
ฮะ
หวานโพดหวานโพด
เหงื่อเยอะครับช่วงนี้
ค่ะ
ปกติถ้าผู้ชายเหงื่อเยอะเขาบอกว่าอยู่ในช่วงวัยที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ
ว้า อย่างมือคีย์บอร์ดข่อยคือบ่มีเหงื่อจักหยด
จังหวัดอุบลราชธานีมีบอยอุบลที่ชื่อเสียงโด่งดังมากผสมพันธุ์วัว
สารคามมีไหมคะ
แต่จังหวัดมหาสารคามมีบอยศิริชัยที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ
โอ้ คือเตะเขาโกจะฟ้องคาแท้
อันนี้เขาเป็นบอยอุบลนี่
เออ
บอยอุบลผสมพันธุ์งัวแต่บอยสารคามผสมพันธุ์คน
หัวหน้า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 ครับ
ครับ
มีมีมีไอ้มือใดอัน ที่เขียนไปว่าแต่ง เอาเรื่องจริงเนี่ยนี่ เอฟ ซี เขาจะถามฟังอยู่
ถ้าสาวพรมาบ่อยๆแบบนี้มันก็คงจะอีกไม่นานครับ
คนยิ้มบ่เศร้า
เป้าน้อยๆกันกี้ จะ ก็จะมาเป็นหลายอยู่แน่นอน
ถือ ถือใจหลายก็ยิ้มบ่เศร้า
พี่เหล ขอบคุณค่ะ ค่ะอย่าคิดอะไรมากนะคะเราก็อยากให้ทุกคนมาในวันนี้มามีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงกรี๊ดนะคะให้สมกับที่ทุกท่านได้
โอ้ สิไปจังไหนนี่
ไม่ไม่ไม่ คือคือหลายคนนะฮะเราไปเจอใน TikTok นะครับก็จะบอกว่าแบบโอ้ทำไมบอยศิริชัยหัวหน้าวงหมอลำทำไมลามกจังเลย
ค่ะ
นะครับอันที่จริงผมไม่ไม่ใช่คนลามกนะครับปกติผมผมต้องเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
ผมเป็นคนที่เรียบร้อยมากนะครับ
ค่ะ
ไม่เคยคิดเรื่องลามกกับใครเลยครับ
จริงเหรอคะ
จริงเหรอ
นอกจากแอนอรดี ว่าแมน ไม่ไม่ผม ผม ผมพยายามที่จะอธิบายว่าผมอยากให้ทุกคนสนุก
อ๋อ
เออนะฮะบางช่วงบางตอนอยู่ใน TikTok มันก็อาจจะดูไม่เหมาะสมนะฮะแต่ว่าที่จริงแล้วสัจธรรมความมีแฮงก็เคยไม่เคยปราณีใครนะครับ
ค่ะ แล้วเป็นอย่างเราก็บอกแต่เรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย ผิดปกติได้เลย โอ้เห็นผู้สาวหลายบ่ ไม่เป็นไรค่ะหนูเชื่อว่าจริงๆแล้วคนเรามันก็มีหลายๆมุมนะคะที่จะ อยากแสดงออกบ้างแต่ก็คือดีใจที่ได้เห็นมุมมองแบบนี้ของของพี่บอยด้วย
ปกติจะไม่ค่อยได้เห็นนะฮะถ้าอยู่เทิงเวทีหมอลำผมก็สิออกมาแบบเคียมๆเนาะนะฮะแต่ช่วงนี้ก็ได้มีโอกาสได้ออกงานแบบนี้นะครับอาจจะพาให้ทุกคนมวลนะครับผมแต่ว่าต้องไปคิดอย่างหลายเด้อ
ใช่ใช่ แต่ว่าน้ำพี่ไหลไม่หยุดเลยนะคะ
น้ำอีหยังครับพี่แอน
น้ำเหงื่อค่ะ
อ๋อ
คิดอะไรมาก
ไม่ไหลบ่เศร้า
นี่ยังไม่ได้เริ่มเดินหน้านะคะนี่ต่อให้ก่อนเฉยๆเดี๋ยวอีกสักหน่อยลงมานะคะ อ้าวในช่วงนี้โอเค ค่ะ
อะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวจัดให้เลย
โอเค ค่ะ
วันนี้ทุกคนต้องการแบบไหนเราจัดให้ได้ทุกแบบนะฮะ
จริงเหรอคะ
ครับผม